ต้องใช้หอกครับหรือ
เอา
ชื่อคลิปเสี่ยวหวอยนะครับ ป๋าหวอยอู้ติดปากนะ
ครับผมจะได้เงินเขาครับ
อืม นี่เขาให้เดือนเท่าไหร่ครับนี่
ห้าพันครับ
เขาทำประกันชีวิตให้ไหม
ไม่ครับผม
ทำเองเหรอ
เองครับผม
<laughs> บัตรดำคุณมีกี่กี่ใบบัตรดำ
บัตรดำ
ฮะ
มีสองสามใบมั้งครับ
บัตรดำก็คือบัตรที่ เอ่อพูดง่ายๆว่าพูดเล่นกันนะครับ ถ้าประสบอุบัติเหตุหรือว่าเสียชีวิตนะครับได้ห้าแสนบาทนะครับ บัตรที่นะนาเชษได้นะ
ด้วย
โทรศัพท์ผมร้อนนะผมต้องเอาผ้าชุบน้ำนะมาคอยใส่โทรศัพท์ผมทำเพื่อท่านผู้ชมขนาดไหนฮะ พูดแล้วก็เช็ดก่อน ระบายความร้อนนิดหนึ่งนะครับมัน ลบของทีลาลงเหรอวะทีลาตัดไว้ ถ้าโทรศัพท์ค้างขอแค่สิบนาทีอย่าค้างนะครับ ค้างก็จะสั่นนิดนึงนะครับเอา รูปๆหน่อยนะ รูปรูปกันแป๊บหนึ่งนะ โอ้ถ่ายวิดีโอต้องรูปด้วย ถ่ายไปรูปไป
เดี๋ยวกินน้ำก่อนอ้าวนอนลงนอนลง นอนลงเลย
อืม
อ้าวเอ๊ะดูดิ
ต้องสั่งนอนลงนะเพราะว่าพึ่ง กระโดดทายแทงแก กระโดดใส่แก
อ้าว
พายลันตานี่เขาไม่เอาใครเลยเหรอฮะ
ครับผมไม่ไม่ค่อยชอบใครครับ
ทั้งช้างทั้งคน
ครับผมไม่ค่อยชอบช้างก็ไม่ชอบชอบชอบ
ไม่ วันนั้นหลุดไปหาพ่อใหญ่พริกผมไปสัมภาษณ์พ่อใหญ่พริกมานะ พ่อใหญ่พริกแกบอกว่า หลุดมาไอ้ลันตาน่ะมันแทงดินน่ะสามครั้งอ่ะโชว์อ่ะโชว์เท้าก่อน แล้วมันก็กระโดดไปหาช้างแก ตายแน่ช้างกูแกบอกงี้
แกไปไปไปหาผมก็ว่าตายตายตายไม่รู้ว่าตายอะไรผมยังงงเลย
<laughs> พอเสร็จแกบอกว่าไอ้ลันตามันทำไม่เลือก
ครับทำนี้
ทั้งช้างเมียช้างลูกมันทำอย่างเดียว
ครับ สุดยอดแล้วครับช้าง เอาดิเดี๋ยว
แต่ก็เลี้ยงนะครับเลี้ยงกันไปแหละ เขาอาจจะไม่ทำหรอก็พูดเล่นอย่างนี้แหละครับ แต่จากที่เขาดูดูมาเฉย เดี๋ยว พูดแล้วก็เช็ดก่อน
รถแบบมันลงบ่ได้เลย
อ่า เอาเนี่ยนี่นี่นี่ อ่า
ดูนะครับนาทีระทึก
เอาลุกขึ้น เฮ้ย เอาเฮ้ย เอา
ลบสองครั้ง
เอาว้าหนาหนังอยู่
อืม เจ้าระวังเด้อเจ้า
เอา
อุ้มบุญอยู่ข้างหลังให้อุ้มบุญ อุ้มบุญนู้นสบายดีอุ้มบุญ ก็กำลังทำโรงมั้ง
เห็นไหม
งาเขาตัดงาออกนะ บางทีเราก็ต้อง ดีนะแมนแมนบอลน่ะ
งานปะ
ที่ที่มันติดไอ้สองขาไป
งาน
ถ้าหลุดไปแบบอิสระสองไม่มีสองขาแล้วล่ะ คุณจะกล้าเข้าไหม
ไม่ไม่กล้าเหมือนกันครับกลัว
อันนี้เขามีสองขาเขาช้าด้วยนะ
ไม่รู้จะใช้อะไร อาจจะกล้าแล้วช่วงนั้นคิดอะไรไม่ถูก
อืม ช่วงนั้นนะ นักเลงเข้าสิง
ครับผม
ประมาณได้ครึ่งทาง
ครับผม
นักเลงหายจ่อย
มันเลยหายดี
เดี๋ยวลูกเมียเข้าแทน
มีเมียมาแทนคิดถึง
เมียยังสาวเขาว่านะเยอะ เมียยังสาว
เฮ้ย
ปักสีดองเงินนุน
คือเราเงินก็เป็นส่วนมากจะเป็นแต่เวลาก่อนตกมันนะครับ
อ๋อ
ปกติแล้วนิสัยดี
อืม
ถ้าเขาไม่ได้ผสมพันธุ์อะไรนี่ก็
ใช่ครับ ไม่ที่ที่แกกลัวก็คือกลัว คือกลัวนะ
เอาเลย
ช้างเขาก็ท้องไง
ครับกลัวท้องกลัวอะไรคิดอะไรไม่ไม่ออกครับช่วงนั้นก็กลัวกลัวทำเขามาอย่างมากเลยครับเพราะว่าปกติเขาจะเขาจะทำนะ
ใช่ปกติ
ครับใครจะกลัวฝนมากกลัว
กลัวลูกเห็บด้วยมายืนสั่นเด้งๆ
ครับผมอาจจะเป็นคู่รักเขาหรือเปล่า
ๆเย้ย คุณรัก
มีส่วนไหมครับ
<chuckles> เขารักคุณหรือเปล่าเนี่ยพาย
ไหนครับ
นี่
โอ้โห
<chuckles>
ถ้ารักยังไงผมก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่หรอกครับ
<chuckles> ช้างงานะ
ครับผม เพราะเขาเดี๋ยวว่าแต่รักเลยครับ
อืม รักยังไงกระโดดแทง <chuckles> เขาโดดหยอกคุณหรือเปล่า
จะโดนหยอกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
อืมหยอกแรงไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปครับ
โอ้ถือคู่ครับ มีปืนไว้ข้างกาย
ก็ปลอดภัยไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
<chuckles> ใช่ครับ อันนี้หยอดน้ำครับ หยอดน้ำก่อน อืม หยอดน้ำให้ให้โทรศัพท์นะครับ โอ้ยเคยเห็นไหมท่านผู้ชม โอ้หยอดน้ำก่อน คลายความร้อนให้โทรศัพท์ ไอ้เครื่องเก่านะ
อืม
ผมแช่น้ำจนน้ำเข้าฮะ
ไป
เครื่องสีแดง ไอโฟน เจ็ด
ไป
ถ่ายคลิปแรกๆจนถึงปัจจุบัน
เฮ้ย
ซื้อกล้องใหญ่มาก็ไม่เหมือนโทรศัพท์นะครับ ถ่ายไปสักพักนึง
อ้าวเออ
จะหันมาถ่ายหน้าตัวเองก็ยากยุ่งยากนะ
อ้าว
พูดแล้วก็ ถ่ายหน้าตัวเองก่อนนะ อื้อหือ นี่นะครับ โยโฮ่ ใช่ปะล่ะ เดี๋ยวเขาจะไม่เห็นหน้าในคลิปนี้ ปั๊บ ปั๊บ อื้อหือ ปั๊บ อื้อหือ มือกล้องประจำหมู่บ้านนะ อืม เอ๊ะ กางขารอ
ไม่นอนครับอยู่ตรงนี้ไม่นอนนะครับ
กางขารอ
ไม่นะครับ
ดูนะครับ เลี้ยงช้างขนาดไหนต้องกางขารอนะ โอ้โห
อ้าว ครับเสร็จแล้วครับ
อืม เสร็จแล้วครับ ไปดูเชือกอื่นต่อ
ครับกรุณา
ไปไกลๆบ่
กรุณาถอยนิดนึงครับ ขนาดตั้งความ
<laughs> เสกเสกมานี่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  ถ้าพร้อมครับกางขารอเห็นไหมโอ้โห ต้องลากหอกออกมาด้วยเห็นไหม อืม
ดูผมเจอก่อนครับ
อืม อืม
เราย่างให้กินก่อน
อืม
แบบแรกให้เขา
อืม
มาแล้วครับ
ขนาดตาเขาเสียข้างหนึ่งนะ
ยังรู้รู้สึกว่าน่ากลัวเลย
อืม รู้สึกว่านะ อาจจะเป็นเหมือนคน คนตาบอดแล้วแบบ เออ เหี้ยมๆนะครับ ผมว่า
ครับผมแบบ
อืม อนาคตช้างงาก็อย่างนี้ทุกตัวนะ อันนี้ก็ จะไปใกล้แม่เขานะครับนี่ ถ้าป๋าไหวไม่อยู่ วันนี้ผมขโมยรองเท้าใครมาอีกนะ แต่ละวันนี้ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เขาถูกคู่นะ ใส่ถูกคู่ด้วยวันนี้ ทองเพชรเขากำลังปล้นหญ้าแม่ กินยาแน่ ดึงไปแล้วฟึบ โอ้ผมไม่สบายนะครับ แต่ว่าผมยก ตรงนั้นออกไป คือจ้างเขาแทนนะ ตอนแรกผมก็ เออ ต้องรีบไปปิดน้ำครับ ไม่เกิดการสูญเสียครับ ไม่เกิดการสูญเสียได้ ปลอดภัยครับ ปลอดภัยครับ ถ้าเขาไม่ทำเรา ถ้าเราต้องสัมภาษณ์เขา ถ้าสมมติช้างดีๆนี่ เราจะไปทำอะไรเขาไหม
โอ้ไม่ทำครับใครจะทำอะครับ
อืมใครจะทำ บางทีเราก็ต้องเลี้ยงเขานะ
ครับต้องเลี้ยงเขาด้วยความ
อืม แต่เขาทำทำใส่เราเราก็ต้อง
ว่า ต้องต้องระมัดระวังนะครับ
ต้องระมัดระวังปรับทัศนคติบ้างเล็กน้อย
ครับแต่ว่าหรือพอเขาได้อะไรได้ครับผม
นี่ ใช่ครับ
เพราะเขาดูแล้วเขาแก้นิสัยไม่ได้หรอกครับ
เราเราทำเขาอ่ะมันไม่ตายนะครับถ้าพูดแบบหยาบๆ
ครับ
แต่ถ้าเขาทำเราเนี่ยกะเอาตาย
ครับ
แมน
ผมว่าทำเล็กๆน้อยๆก็
เขามีแบบไม่มีครับช้าง